ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่อู๋นะคะ แพทย์หญิงสุภัสรามุทานนท์ค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะ พี่อู๋ตั้งใจจะทำรีวิวมหากาพย์เลยนะคะ ทุกคนของการเรียนแพทย์ที่จีนทุกมหาลัยเลยนะคะ เท่าที่พี่อู๋จะสามารถหาน้องๆได้นั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นคิวของมหาลัย Fudan นะคะ เป็นคิวแรกเลยนะคะ เป็นมหาลัยที่พี่อู๋จบมาเองเลยนะคะ แต่นะคะเพื่อความอัปเดตล่าสุดเลยนะคะ พี่อู๋ก็จะมีเชิญน้องแคนดี้นะคะ ซึ่งเป็นน้องนักศึกษาแพทย์ปี 6 นะคะ มาอัปเดตนะคะทุกอย่างเลยนะคะ รีวิวทุกๆอย่างเลยในของมหาลัย Fudan นั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะลลิสาตลพันธ์นะคะ หรือว่าเรียกว่าแคนดี้ก็ได้ เป็นนักศึกษาแพทย์อยู่ที่ Fudan University นะคะ โปรแกรม MBBS ก็คือแพทย์นานาชาตินั่นแหละถ้ามาอยู่ที่จีนก็คือจะกลายร่างเป็นหลิวลู่ชิงค่ะ คือตอนแรกอะไม่ได้ specific ประเทศไม่ได้ specific ว่าเป็น Fudan แต่ว่าอยากเรียนแพทย์แล้วก็อยากไปต่างประเทศแล้วเผอิญว่าเราอยู่มาแต่ใช่ไหมมีพี่คนนึงเออเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เขามีพี่ที่เรียนอยู่ที่ Fudan เขาก็แนะนำว่าแบบมหาลัยดีมหาลัยมันการ ระบบมันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเริ่มศึกษาว่า Fudan เป็นยังไงอยู่ที่ไหนแล้วก็ใช้ skill นาตาชาของเราก็คือหารุ่นพี่ที่เรียนอยู่ที่นั่น ก็แบบเป็นยังไงบ้างคะพี่อะไรอย่างนี้ซึ่งก็ได้เจอพี่หลายคนรวมถึงพี่อูด้วยพี่อูก็แนะนำดีมากเลยแนะนำตั้งแต่แบบปีหนึ่งยันปีตอนนั้นพี่อูปีสามก็คือแนะนำหมดเลยว่าแบบเข้ามาต้องเจอยังไงยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ตอนนั้นก็เริ่มโฟกัสแล้วใช่ไหมว่าจะมาที่ Fudan เราก็แบบมาดูที่เซี่ยงไฮ้ก็รู้สึกว่าเมืองมันเป็นศูนย์กลางความเจริญนะเนาะก็คิดว่าน่าจะมีเทคโนโลยีการแพทย์ที่มันแบบน่าสนใจอะไรอย่างนี้ตัวมอก็แบบ ranking ค่อนข้างดีเลย ก็ การเรียนนะคะที่ปีหนึ่งก่อนเลยเนาะเราก็จะเรียนที่หันตั้น campus ก็คือปีหนึ่งเป็นปีเดียวที่จะเรียนที่ campus นี้แล้วก็จะเรียนเป็นพวกแบบมปลายอะวิทยาศาสตร์พื้นฐานฟิสิกส์เคมีชีวะแคลคูลัสใช่ไหมอันนี้ก็จะเรียนเหมือนที่ไทยอะแหละ แล้วก็จะมีวิชาแบบเพราะว่าเราเป็นคณะต่างชาติเนาะก็จะมีเรียนบังคับภาษาจีนซึ่งมันดีมากเลยนะเพราะว่าแบบ มันทำให้เรามีชีวิตรอดได้ที่ประเทศจีนนะเนาะ <laughs> มันเป็นภาษาที่สามอะ แล้วก็จะมีวิชาประวัติศาสตร์จีนด้วยซึ่งก็สนุกดีแต่ว่าไม่ได้ใช้แต่ก็เรียนสนุก แล้วก็มี elective ค่ะซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความสนใจน้องๆเลยว่าชอบอะไรก็คือ variety ปีหนึ่งก็จะประมาณนั้น ส่วนปีสอง ขอดูวิชาที่เรียนแป๊บนึงอ๋อจะเรียนพวกเกี่ยวกับความผิดปกติของร่างกายเนาะแล้วก็เป็นพวก anatomy ก็คือเป็นพื้นฐานแต่ว่ายังไม่ได้ลงลึกเกี่ยวกับเรื่องแบบ ต้องรักษาคนไข้ยังไง manage ยังไงแต่แค่รู้แค่ว่าแบบเอ๊ะเซลล์นี้มันผิดปกติอย่าง histology อย่างเงี้ยก็คือแบบส่องกล้องส่องกล้องอย่างเดียว ใช่ แล้วก็ anatomy ก็เหมือนเป็น landmark ของแบบคนที่เรียนแพทย์เวลาพูดถึงแพทย์ก็ต้องแบบ anatomy ก็คือเราก็จะได้ผ่าอาจารย์ใหญ่กันที่ปีนี้แหละ <laughs> สนุก
อืม
ปีสามเนาะก็จะเป็นลึกขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นหลักๆจะเป็น microbio เป็นเรื่องยา pharmacology หรือว่าเป็น PBL ซึ่ง PBL น้องๆอาจจะงงว่าคืออะไรใช่ไหมมันก็คือเหมือนกับเป็น จำลองเคสมาให้เราคนบอกข้อมูลมาทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็ให้เราค่อยๆวิเคราะห์ว่าแบบคนไข้เขาเป็นอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งก็จะลึกขึ้นมานิดนึง สนุกอีกแล้ว <laughs> มีแต่เรื่องสนุก ปีสี่กับปีห้าเนี่ย content จะหนักมากเพราะว่ามันจะแยกไปเป็นเหมือนเป็นแต่ละส่วนของร่างกายแล้วเนาะอย่างเช่นแบบ สูตินารีอย่างเงี้ยมันก็จะเจาะไปแค่ตรงนั้นเลยซึ่งรู้สึกว่าสูตินารีแบบ OB อ่ะเป็นวิชาที่ยากมากๆสำหรับเรา แล้วก็แต่ละส่วนแต่ละส่วนก็คือแบบละเอียดยิบยิบจริงๆก็ปีสี่ปีห้าค่อนข้างจะหนักมากๆ อืม ปีหกก็คือตอนนี้ที่เรียนอยู่หรือเรียกง่ายๆที่ไทยก็น่าจะเป็น extern นะคะ ก็เราก็จะได้เข้ามาเหมือนกับฝึกงานที่โรงพยาบาลจริงๆเนาะก็ได้ manage คนไข้ได้ทำงานตามวอร์ดต่างๆทำแผลเย็บแผลได้เข้าผ่าตัดช่วยในการผ่าตัดไม่ได้ผ่าเองนะคะ แล้วก็แบบ <laughs> มีแบบเจาะลงเจาะเลือดอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกอีกแล้วค่ะ ประมาณนั้น ขอแยกเป็น theory กับแบบ practical แล้วกันเนาะถ้าเป็น theory รู้สึกว่า การเรียนแพทย์อะค่ะไม่ว่าจะเรียนที่ไหนอะสไลด์ที่อาจารย์สอนอะมันมีผลน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเพราะว่ายังไงอะมันก็ต้องกลับมา self study ที่บ้านอยู่แล้วเพราะมันไม่มีทางที่อาจารย์พูดมารอบเดียวแล้วเราจะแบบเข้าใจทุกอย่างจำได้ทุกอย่างเป๊ะทุกอย่างพร้อมสอบไม่มีทางยังไงก็ต้องกลับมาแล้วก็เอาที่อาจารย์พูดหรือว่าสไลด์ที่อาจารย์สอนอะมานั่งอ่านอีกรอบหนึ่ง ซึ่งต่อให้สไลด์มันจะห่วยยังไงอะนะน้องก็ต้องแบบไปหาความรู้ที่อื่นใช่ป่ะมันไม่มีทางที่แบบหนูจะ study แค่ PPT เดียวแล้วหนูจะไปสอบไม่มีทางอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้น theory คิดว่าแบบ ตัวของสไลด์ PPT ที่แต่ละมหาลัยไม่เหมือนกันนะมีผลน้อยมาก ส่วน practical เหรอ แล้วแต่ตัวนักเรียนนะเพราะว่าเนี่ยเป็นคนที่พูดจีนไม่ได้ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่าถ้าเกิดพูดกับอาจารย์ไม่ได้แล้วเขาก็จะไม่สนใจเราแบบเราก็จะกลับไทยไปแบบทำอะไรไม่เป็นแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เอาจริงๆอะเขาชอบคนต่างชาติมากเลยนะที่จีนนะเพราะว่าพอเขารู้ว่านี่พูดจีนไม่ได้แต่พยายามเสนอหน้าแบบอยากทำอยู่อยากนู่นอยากนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ baby เรามากก็คือแบบน้องทำผิดไม่เป็นไรทำใหม่ทำใหม่ทำแม่งอยู่อย่างนั้นแหละ ก็รู้สึกว่าได้ทำเยอะจริงๆ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์ด้วยเนาะอาจารย์บางคนก็อาจจะขี้รำคาญอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องแบบ skill แต่ละคนน่ะต้องดู มองตาอาจารย์แล้วแบบต้องรู้ว่าอาจารย์คนนี้เล่นด้วยได้อาจารย์คนนี้แบบ ถ้าเขาไม่ให้ทำก็คือหยุดหยุดอยู่ตรงนั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราแบบเข้าหาอาจารย์เป็นแล้วเราแบบไม่ได้ทำให้ ความปลอดภัยของคนไข้เรามันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ในขั้นที่แบบคนไข้ยังปลอดภัยได้อย่างเงี้ยเราคิดว่าพวกแบบเป็น bone marrow biopsy หรือว่าเป็นแบบ คือเวลาเข้าไปช่วย OR อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ scrub in ก็คือแบบ ไปช่วยอาจารย์เป็นแบบ assistant นะข้างๆ อืมซึ่งแบบบางคนก็จะแบบไม่กล้าไงเพราะว่าไม่เคยทำใช่ปะล่ะแล้วแบบอาจารย์เขาก็ไม่ได้มาเชิญเราขึ้นไปทำอะไรกับเขาอ่ะอันนี้ก็คือต้องแบบอาจารย์คะหนูอยากทำ อะไรอย่างนี้เอง ค่ะ ปีหนึ่งถึงปีสามใช่ไหมมันยังไม่ได้ขึ้นโรงพยาบาลมันก็จะมี mix กันเนาะบางวิชาก็จะเป็นคนต่างชาติบางวิชาก็จะเป็นคนจีนแต่ว่าต่อให้จะเป็นคนจีนอ่ะเขาก็พูดอังกฤษได้ทุกคนเลยนะหรือถ้าเกิดว่าแบบบางคำอาจจะมีบางคำที่แบบมันสำเนียงจีนจีนจริงๆอ่ะ มันก็ไปถามเขานอกรอบได้ก็คือแบบไม่ต้องนอกรอบอ่ะยกมือถามเลยว่าแบบพูดอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเคลียร์กันในคลาสเองว่าแบบพูดว่าอะไรส่วนปีห้าสี่ห้าหกอะมันเข้าโรงพยาบาลแล้วหมอทุกคนเป็นคนจีนค่ะ แต่ว่า เออคือเราเป็นโปรแกรมนานาชาติอะเขาก็ต้องเลือกมาแล้วว่าคนที่สอนเราอะก็ต้องพูดอังกฤษได้ถูกปะแล้วอย่างเป็น board surgery อย่างเงี้ยหมอทุกคนพูดอังกฤษได้ไม่ต้องห่วง ค่ะก็การเดินทางของเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมง่ายมากง่ายกว่าที่ไทยอีกเพราะว่าทั้งที่หันตั้นทั้งที่เฟิงหลิน campus ที่เราเรียนทั้งคู่อ่ะมันอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าเลยเนาะหรือที่นี่เขาจะเรียกกันว่า metro ซึ่ง metro อ่ะมันก็ไปได้ทุกที่เลยสถานที่ที่ท่องเที่ยวต่างๆที่แบบดังๆก็คือไปง่ายมากเที่ยวง่ายมากหนีเที่ยวบ่อยรู้ แล้วก็นอกจากนี้ก็ถ้าเบื่อเซี่ยงไฮ้อ่ะมันก็จะมีเมืองใกล้ๆที่แบบนั่งรถไฟความเร็วสูงไปแบบ20 นาทีถึงอะไรเงี้ยเป็น one day trip ชิล แล้วก็มีตี้ตีใช่ไหมแท็กซี่ที่เราใช้กันบ่อยๆก็เรียกง่ายค่ะแล้วก็ไม่ต้องพูดภาษาจีนก็ได้แค่ป้อนไปว่าอยากไปไหนเดี๋ยวเขาก็ไปส่งเราจบรอจ่ายตังค์ <laughs> เรื่องหออันนี้พูดในฐานะคนที่อยู่ทั้งหอในทั้งหอนอกมาเลยแล้วกันเนาะ หอในอ่ะอยู่แล้วว่ามันถูกกว่าแบบครึ่งครึ่งมากๆแต่ว่าเรื่องความสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะสู้หอนอกไม่ได้เพราะว่าหอนอกมันก็ต้องกว้างกว่ามี space ของตัวเองเพราะถ้าเป็นหอในอ่ะ ถ้าไม่ใช่ปีสองขึ้นไปนะปีหนึ่งอ่ะรู้สึกว่า ต้องอยู่แบบ roommate อาจจะมีบางคนได้อยู่เป็นห้องเดี่ยวแต่ว่าแบบมันยากมากเพราะว่าทุกคนอยากไปห้องเดี่ยวเนาะมันก็ต้องแย่งกันนิดนึงแต่ตอนเนี้ยหอของปีสองอ่ะปีสองถึงปีหกอ่ะเขากำลัง renovate เพราะฉะนั้นปีใหม่ๆที่เข้ามาก็ congratulations นะจ๊ะน้องก็จะได้อยู่หอใหม่แบบเอี่ยมอ่องแต่ว่าพี่อ่ะไม่ได้ เออ อืมแล้วก็เซี่ยงไฮ้เป็นเมืองปลอดภัยมากเลยนะคะเพราะว่ามีกล้องเอเออเรียกว่าอะไรอะ CCTV อะติดอยู่ทุกแบบแทบทุกเสาเลยอะไม่ใช่แค่แบบถนนละเสาแต่มันแบบติดทุก ไม่ใช่แบบถนนละกล้องแต่มันเป็นแบบ เสาละกล้องอะเพราะฉะนั้นไม่มีพวกปัญหาเท่าไหร่ ค่ะ ก็ค่าใช้จ่ายที่นี่ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะแต่ว่าตอนแรกได้ยินมาว่าเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองที่แบบค่าครองชีพสูงเนาะก็กลัวๆเหมือนกันแต่ว่าพอมาอยู่ก็รู้สึกว่าพอๆกับที่ไทยก็คืออย่างที่รู้กันว่า Fudan MBBS ก็ค่าเทอม75,000ต่อปีนะคะหยวน <laughs> แล้วก็มีค่าหอที่จะอยู่ประมาณ12,500ต่อปีเหมือนกันแบ่งสองเอ้ยต่อเทอมปีหนึ่งมีสองเทอมก็คือคูณสอง แล้วก็มีพวกค่ากินค่าอยู่ค่าใช้ อันนี้มันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์คนน่ะถ้าแบบไม่ได้ติดหรูมากกินข้าวโรงอาหารได้อย่างเงี้ยวันหนึ่ง50 หยวนสามมื้อก็คือแบบอุ๊ยประมาณ50 หยวนเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งก็ประมาณแบบเก่งอย่างเก่งๆเลยนะก็แบบ2,000อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้แบบใช้อะไรฟุ่มเฟือยถ้าแบบอาจจะตามใจปากนิดนึงก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ3,000อะไรอย่างงี้ก็พอๆกับที่ไทยอีก แล้วก็อ๋อแต่ว่าที่นี่เครื่องสำอางแพงกว่าที่ไทยนะจ๊ะ <laughs> สาย beauty เพราะว่าภาษีนำเข้าแพง ก็แนะนำว่าถ้าเกิดน้องผู้หญิงคนไหนมาแล้วแบบจะซื้อสกินแคร์คือแบกมาจากไทยคุ้มกว่าเชื่อเรา เราโดนมาเราเจ็บ แล้วก็ ค่าน้ำค่าไฟที่หออุ้ยถ้าเป็นหอในอะถูกมากเติมเข้าไป200อะอยู่ยันแบบ เติมต้นเทอมอยู่จนถึงท้ายเทอมถ้าไม่ได้แบบเปิดฮีตเตอร์ทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหอนอกก็ อันนี้ส่วนตัวนะ200อะ ก็คงได้ค่าไฟกับค่าน้ำแต่ว่าไม่ได้ค่าแก๊สอะต่อเดือน <laughs> เพราะว่าหอนอกมันแบบมันแพงกว่าอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็มีค่า Wi-Fi ถ้าอยู่หอในก็เหมือนเดิมมันจะเป็นแพ็กเกจของโรงเรียนมันก็ปีหนึ่ง550 หยวนนะคะ ทั้งปีเลย550 หยวน ว่า Fudan อะมันคือ F Freedom Fantastic คือเราจะไปไหนก็ได้แต่ว่าก็ต้องดูกฎของแต่ละประเทศนั้นๆด้วยนะอย่างเท่าที่จำได้อาจจะมีเกาหลีมั้งที่เหมือนกับว่าจบจากจีนแล้วต้องไปต่อ specialize ก่อนถึงจะกลับไปทำงานที่เกาหลีได้แต่ถ้าอย่างประเทศอื่นๆที่คนฮิตๆไปกันอย่างเงี้ยอย่าง UK US ออสเตรเลียฮ่องกงก็คือไปเลยก็คือไปสอบของเขาตามขั้นตอนของเขาได้เพราะว่าเขา recognize แบบดีกรีของเรานะคะ อย่างที่ไทยก็เหมือนกันที่ไทยก็คือ เราก็มีสิทธิ์สอบอะไร NL 123ตาม step แล้วก็กลับมาทำงานเป็น intern ที่ไทยได้ปกติเลยอืม ค่ะของ Fudan เนี่ยข้อดีเยอะมากเลยอะตายแล้วไม่อยากอวยอะแต่ก็ถ้ากลัวเรียนเครียดเกินไปเพราะเราเป็นแพทย์เนาะบางคนอาจจะกลัวเรียนเครียดไม่ต้องกลัวเครียดเพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่า Finso นะคะก็คือสภานักเรียนเขาก็จะคอยสรรหากิจกรรมมาให้เรา relax แบบปาร์ตี้รับน้องคืนดูหนังหรือว่าแบบเป็น potluck ที่แบบทุกคนเอาอาหารมาแชร์กันบางทีก็จะมีสภาแบบอีเวนต์ co กับเด็กจีนอย่างเงี้ยซึ่งแบบ ผู้ชายจีนงานดีมากพี่อู๋ กลับมาก่อนโอ๊ยแต่คือเออแต่เออแล้วก็จะมี philanthropy committee อันนี้ proudly present มากๆเพราะว่าเราเป็นสภาของไอ้ philanthropy ก็คือจะมีเป็นแบบ hospital visit ก็คือแบบไปหาเด็กๆไปทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆหรือว่าไปเรี่ยรายเงิน หารายได้เพื่อที่จะแบบไปบริจาคนะคะไม่ได้เข้าตัวเองก็สนุกมากๆแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้สนิทกับเพื่อนๆมากๆขึ้นด้วย แล้วก็ข้อดีก็อย่างที่บอกว่าทั้งเมืองเซี่ยงไฮ้อะมันสะอาดมากๆ คือขนาดถนนที่เป็นแบบถนนธรรมดาถนนที่ไหนก็ได้random ถนนมาเส้นหนึ่งอะเดินเล่นได้เลยอะไม่เห็นขยะเลยถ้าไม่ได้ไปพวกสถานที่อโคจรอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ ดูเป็นอีกโลกหนึ่งเลยอะค่ะ แล้วก็ขนาดสะพานลอยยังมีดอกไม้ประดับอะ ก็คือเป็นเมืองที่ค่อนข้างซีวิไลซ์มากๆ อืม ข้อเสียเหรอ ก็จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นกับคนที่เรียนต่างประเทศทุกคนเลยแหละ เพราะว่าเรามาอยู่ที่ต่างประเทศเนาะมันไม่มีคุณพ่อคุณแม่มาคอยบอกว่าแบบอ่านหนังสือนะลูกกินข้าวนะลูกนอนอย่าดึกนะลูกคือมันจะต้องทุกอย่างเราจะต้องช่วยตัวเองแล้วก็รวมไปถึงปัญหาที่มัน ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดแต่มันอาจจะเกิดอย่างเช่นพวกปัญหาแบบสุขภาพหรือว่าวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีอะไรก็คือต้องจัดการด้วยตัวเอง คือจริงๆเหมาะกับทุกคนเลยถ้าแบบรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่อย่างแบบเพื่อนเราก็มีหลายแบบเหมือนกันบางคนก็จะเป็นสาย chill party hard แบบกลับดึกทุกวันแต่คือมันก็เรียนได้ไม่สอบตกแล้วก็ได้คะแนนดีด้วยอันนี้ก็คืออยู่ที่ว่าจัดการตัวเองเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่อย่างของเราอย่างเงี้ยก็จะเป็นสายแบบ เรียบร้อยพูดน้อยแล้วก็อยู่บ้านอ่านหนังสือเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ ก็ ไม่มีปัญหานะก็คือเป็นเพื่อนกับพวกคนที่ party hard ได้ด้วยเพราะว่าเข้าใจว่าแบบไลฟ์สไตล์เราไม่เหมือนกันเนาะตราบใดที่คือแบบพยุงตัวเองได้ก็คือ สู้ แล้วก็รู้สึกว่าคนที่มาเรียน Fudan ก็คือต้อง เปิดใจรับวัฒนธรรมใหม่ๆนิดนึงอย่าแบบ stick กับตัวเองมากเกินไปนะคะเพราะว่าเรามาอยู่ที่นี่มันแบบวัฒนธรรมมันต่างกันมากเนาะบางคนเขาก็จะแบบมี culture ของเขาที่เราอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนแต่ว่าแบบไม่ใช่เรื่องแย่คือมันเป็น culture ที่เราแบบ ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอมากกว่าเฉยๆซึ่งมันทำให้เราแบบได้มองในอีกมุมมองหนึ่งมองในมุมมองของเขาด้วยอะค่ะ ไม่มีอะไรยากเกินไปค่ะ ถ้าทุกคนสนใจ Fudan นะคะ ก็ Intexcel เลยค่ะ เพราะว่าพี่อู๋แนะนำตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย จนกระทั่งแบบ ก่อนที่จะบินอย่างเงี้ยพี่อู๋ก็ยังนัดมาเจอแล้วก็แบบเนี่ยพอไปถึงแล้วน้องจะต้องเจอแบบนี้แบบนี้นะ แล้วพอพี่อู๋เดินเรื่องเอกสารให้หมดเลยนะ ตอนที่แบบเราสมัคร แล้วก็ก่อนที่จะเขาจะเรียกไปสัมภาษณ์อย่างเงี้ยพี่อู๋ก็มีการแบบนัด pre สัมภาษณ์แล้วก็แบบคำถามก็คือคำถามที่เขาค่อนข้างแบบช่วยในการสัมภาษณ์จริงค่อนข้างเยอะมากๆค่ะ แล้วก็หลังมาที่จีนพี่อู๋ก็ยังช่วยต่อแบบวันแรกที่มาก็คือพี่อู๋ก็คือพาไปแบบ register อะไรเรียบร้อยเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออดีจังเลยที่แบบมีรุ่นพี่ที่แบบเขาเรียนอยู่ที่นี่อยู่แล้ว แล้วเขาก็รู้ระบบของแบบคณะนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้อุ่นใจขึ้นมากๆความที่ว่าเราเรียนอยู่ที่ Fudan กันทั้งคู่เนาะพี่อู๋ก็จะคอยอัปเดตตลอดเลยว่าแบบตอนนี้ถ้าเกิดว่าที่ไทยจะสอบอย่างเงี้ยน้องจะต้องทำยังไงน้องต้องสมัครปีไหน เพราะว่าเราอะมาจากแบบมปลายเราก็จะไม่ค่อยรู้ แต่ว่าพี่อู๋อะรู้ แล้วพี่อู๋ก็แนะนำตลอดเลยว่าแบบต้องอ่านอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็ follow พี่อู๋แล้วชีวิตจะเจริญนะคะ แล้วก็ <laughs> พี่อู๋จะคอยถามตลอดว่าเรียนตอนนี้โอเคไหมจะเอาโน้ตไหมพี่มีโน้ตนะ ก็ กราบค่ะ <laughs> Intexcel Intexcel น้องทุกคนที่มานะคะ ถ้ามาช่วงนี้ก็จะได้เจอพี่อยู่ ก็เดี๋ยวพี่พาทัวร์เองนะคะ แต่ถ้าเกิดกลับไทยไปแล้วหลัง July ปีนี้ก็คือเจอกันที่ไทย มีอะไรก็ถามได้ทักมาได้เลย แจก IG หนูหน่อยได้ไหมอะ แจก IG หนูด้วยนะ
ได้
แล้วก็เขียนไว้ว่าโสดตัวใหญ่ๆ
<laughs>